วะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะ กราบคารวะครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ก็จะส่งสภาวะธรรมเมื่อเช้าอะค่ะ เหตุเกิดเมื่อเช้าอะค่ะ คือเมื่อคืนน่ะ ก็ ฟังคลิปอาจารย์นะคะ แยกกายแยกจิตนะคะ แล้วก็จะ ตอนจะนอนนะคะ แล้วก็หลับไป ตื่นเช้ามาก็ ยังไม่เช้าอะค่ะ พอลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำมันมันตีหนึ่งอะค่ะ มันเหมือนเอ้าเหมือนนอนไม่หลับก็เปิดใหม่อะค่ะเปิดย้อนฟังใหม่ พอมา มาหลับไปอีกอะค่ะ มาตีสามตื่นมา ก็ฟังละทีนี้ลุกขึ้นแล้วค่ะ เปิดฟังใหม่ดีๆนี่ระหว่างที่ทำกิจอะค่ะ มันก็เกิดขึ้นมาในในในจิตบ้าง โอ้ยเนี่ย มันมันมันเหมือนแบบว่า นั่งห้องน้ำไม่หมดอะค่ะ มันเหมือนนั่งไม่หมดอะค่ะ แล้วมันเหมือนแบบ คือก่อนหน้านั้นนะเมื่อวานน่ะที่ส่งกันบ้านน่ะคือมีอาการที่รับอาหารเกินไปนะคะ แล้วเมื่อคืนก็รับห้าพลังไปไปนั่งกิจอะค่ะ มันก็ มันก็พานไอ้สองอะพี่จะเรียกชื่อมันว่าไอ้สองอะ ไอ้สองมันก็พาพี่ไป ไปไปเหมือนกังวลเรื่องว่า มันไม่ดีนะ จิมจิมเนี่ย มันจะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะมันพาจิตให้พี่ไปกังวลไปคิดนู่นคิดนี่ค่ะ พี่บอกเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วนะ มาทำแบบนี้ไม่ถูกนะเว้ยแกจะเป็นอะไรก็เรื่องของแกแต่ใจฉันน่ะ ไม่ไปร่วมกับแกหรอกไอ้สองพี่ก็จะบอกกับมันแบบนี้พี่จะเรียกชื่อมันมานานแล้วค่ะไอ้สองของพี่ แล้วพี่ก็บอกว่า ฉันไม่เป็นอะไรแกจะเป็นอะไรก็เรื่องของแกดิฉันก็ดูแลแกตามยาเก้าเม็ดที่ฉันเป็นนี่แหละ ฉันก็ใช้หลักการเนี้ย ถ้าแกมีอะไรเกิดขึ้น แต่ใจของฉันเนี่ยเด็กแกไม่ต้องมาบ่อนทำลายฉันเลยไอ้สองแกมันเป็นเสนียดที่พี่ก็ว่ามันใหญ่เลยไอ้สองเนี่ย แกนี่มันเสนียดในใจฉันจริงๆเลยนะ เมื่อวานก็ทำฉันไปทีนึงแล้วฉันไม่ใส่ใจแกวันนี้แกจะมาเล่นฉันให้ได้เหรอ พี่ก็ว่ามัน มันก็บอก เนี่ยดูซิเนี่ยเดี๋ยวเหมือนไม่หมดในท้องนะ มันจะพยายามมารุมเร้าพี่ค่ะ พี่อัดมันเลยค่ะ พี่บอกมันเลยบอก ฉันไม่ทุกข์กับแกหรอก ฉันฟังอาจารย์แล้วกายกับจิตอ่ะมันคนละอย่างกัน แกอย่ามาทำลายฉันเลยไอ้สองแกไปให้พ้นเลยนะไอ้เสือจะไหลพี่ว่ามันใหญ่เลยค่ะ พี่ก็ไม่ค่อยจะใช้คำอย่างนี้กับมันเท่าไหร่ <laughs> พี่ยังว่าพี่ว่ามันเจ็บๆเลยค่ะแม่ไก่อ่อน เสร็จแล้วมันก็บอกว่า เออแกดูตัวแกให้ดีเถอะมันพูดอย่างนี้กับพี่ พี่ก็บอกว่าฉันไม่สนเดี๋ยวฉันก็ออกไปทำงานของฉันตามปกติ แกจะเป็นอะไรก็ปีก็เป็นของแกมาเรื่องของแกแกมันควรจะออกไปจากจิต จิตใจของฉันได้แล้วนะ อย่ามาบ่อนทำลายแล้วก็อย่ามาทำให้ฉันเกิดพลังงานความร้อนในร่างกาย พี่ว่ามันแบบนี้ค่ะแล้วพี่ก็ไม่สนใจอะไรมันพี่ก็ทำกิจของพี่ เช็ดตัวแปรงฟันอะไรของพี่ไปอะค่ะ พอถึงเวลาพี่มาเปิดทำอาจารย์พี่ก็เปิดค่ะตามที่แบบ โยคะกดจุดอะไรของพี่ไปนั่งไปว่าได้เวลาย่อยธรรมะพี่ก็เข้าย่อยมันหายไปเลยค่ะ เออมันหายไปเลยค่ะพี่ยังมันนึกไอ้สองเอ้ยมันหลอกกูอีกแล้วอะไรแบบเนี้ยค่ะพี่รู้ค่ะว่าเดี๋ยวก็มันจะมาเล่นพี่อีกอ่ะมันไม่เล่นเรื่องนี้มันก็เล่นเรื่องนั้นพอมีพอพี่ทำกิจนะคะเนี่ยทำกิจอยู่อย่างเงี้ย มันก็มาเหมือนบุบบุบบับบับกับพี่อีกละแต่มันไม่มันไม่มาเล่นเรื่องเก่าของพี่นะคะ มันไม่มาเล่นเรื่องแบบป่วนท้องป่วนไส้อะไรของกับพี่นะคะ มันจะเหมือนให้พี่รีบเร่งอะค่ะพี่บอกไม่รีบไม่รีบเลยมาบอกสภาวะธรรมนี่ก็ไม่รีบแต่วันเนี้ยฉันจะเอาแกมาแฉให้พี่น้องฟัง ว่าแกเป็นยังไง ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ อ่าอนุโมทนาค่ะ อ่าประภาเอ่อพี่จุ๋มจิ๋มคือมันมามันมากระซิบที่หูเราเหรอคะ
มันมาพูดกับจิตเลย
มันมากระ มันมาพูดกัน
มันมาพูดเลยไอ้สองอะค่ะ
มัน มันทำให้พี่กลัวกังวลมันจะทำให้เรากลัวกังวลใช่ไหมคะ
มันมาเลย ใช่ ใช่ใช่ค่ะมันมาเหมือนวูบวูบวาบวาบหวงหวงเหวงเหวงอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราไม่ได้คิด
เออ
อ่า
เออมันมาอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งทั้งที่แบบเราก็ไม่ใส่แต่มันจะพยายามให้เรากังวลเป็นอะไรว่าจุ๋มจิ๋มแกเป็นอะไรว่าท้องไส้แกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออมันมาทำมันมาเหมือนแบบมามากระใจเราอะ
อืม
มาให้เรากังวล
อืม
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเราก็เห็นว่า มันมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้เที่ยงเนาะ พอเราไม่ทำตามมันมันก็จางคายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออเราก็เลยได้เห็น
เออแป๊บเดียวอะค่ะไม่นานหรอกค่ะพอพี่เสร็จกิจปุ๊บพี่ก็เข้ามานั่ง
ได้
ทำสวดมนต์ก่อนค่ะสวดมนต์เสร็จอะไรเสร็จฝึกลมหายใจร้อนเย็นทำตามขั้นนะคะก็อันนั้นนะ iPad ก็เปิดย่อยธรรมะค่ะนั่นแหละค่ะแล้วก็ฟังไป สูดไอลมหายใจร้อนเย็นฝึกไปอะไรเงี้ยค่ะเสร็จแล้วพี่ก็มามาชิ่งอย่างเงี้ยค่ะเจ็ดจบจากมาชิ่งมากดจุดคือตามขั้นตอนของเราหมดอะ มันหายไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะค่ะ แล้วมันก็จนวันนี้ค่ะมันก็ไม่ได้เป็นอะไรเลย
นั่นแหละถ้าเราไปไปปรุงตามเนาะถ้าเราไปปรุงตาม
ใช่ค่ะ
มันก็จะทำให้เราเอ่อเกิดความทุกข์ ใช่ไหมคะแต่พอ
มันหลอกจะเล่นเราให้ได้เลยค่ะมันจะโยงเราจากเมื่อวานที่เราเป็นไงคะมันเหมือนมันจะโยงเราอย่างเงี้ยค่ะอืม
ค่ะ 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 พอเราไม่เอาตามเขาก็คลายหายไปเขาก็รู้
ใช่ ใช่ใช่
เราไม่ได้หวั่นไหวละว่าเราไม่หวั่นไหวแล้วมันก็เลย
ใช่
เขารู้จัก
มันร้ายจริงๆไอ้สองของพี่เนี่ยมันร้ายจริง
ก็เลย เราก็เลยเห็นลีลาของกิเลสนะคะว่าเออ
ๆใช่ค่ะ
นี่มันไม่เที่ยงนะมันมันก็มาหลอกให้เราถ้าเราหลงไปคิดตามมันเราก็จะทุกข์เนอะ
อืม ใช่ค่ะ
เราไม่ตามมันมันก็จางคลายหายไปเขาก็หลบหน้า
ใช่ ค่ะ
ค่ะก็อนุโมทนาด้วยค่ะ
เราก็ฟังอาจารย์มาหมาดๆนะคะแยกกายแยกจิตอะไรของเราเอ้ามันคนละส่วนกันนะเนี่ยเออเราก็บอกมันนะคะ
เออ ค่ะเชิญคุณรู้เฉงค่ะ
ไอสอง ปรากฏกายใช่ไหมคะ ไอสองปรากฏกายแต่หลังจากที่ฟังธรรมอาจารย์มาเยอะนะคะ
เออ ใช่ใช่
เมื่อกี้ ได้คิดถึงค่ายพระไตรปิฎกที่อาจารย์เพิ่งอ่าเมื่อก่อนอาจารย์ไม่ได้ตั้งชื่อค่ายเสร็จแล้วเริ่มมีตั้งชื่อค่ายค่ายแรกที่ตั้งชื่อชื่อลั่นกองรบเรารู้สึกอารมณ์นั้นเลยค่ะสิ่งที่ที่กำลังแบบว่า คือเมื่อก่อนฉันก็ไม่ด่าเธอเยอะอย่างนี้นะแต่แบบว่าได้
ใช่ใช่ใช่
พลังฟังธรรมรอบนี้ของอาจารย์นะคะที่อาจารย์ขึ้นมาขนาดนี้นะคะไอ้สองของพี่ก็เลยแบบว่า ต้องตายเร็วขึ้น นะคะ ก็เป็นอีกคำหนึ่งนะคะเมื่อวานเราเรียนอาจารย์จะมีคำว่าอะไรนะกายกะลิ นิรมานกาย
อืม ค่ะ
แล้วก็พวกนี้ปรากฏกายขึ้นนะคะวันนี้พี่สอ่าเมื่อก่อนเราจะมีพี่พี่อะไรนะคุณแมรี่ใช่ไหมคะตอนนี้พี่จุ๋มจิ๋มที่ชื่อไอสองนะคะ
อืม ไอ้สองค่ะ
ไม่ว่าจะชื่ออะไรก็ตามนะเราใช้ยุทธวิธีการเดียวกันนะคะเราต้องสู้กับเขาค่ะแล้วก็เห็นความจางคลายของเขาให้ได้นะคะ
เออ ค่ะ
ขอบคุณนะคะกับความเบิกบานในการปฏิบัติธรรมที่มาแสดงให้เห็นนะคะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีกับพี่น้องของเรานะคะที่เห็นว่าเออไอ้เจ้ากายกิเลสนี่มันเป็นอีกอันหนึ่งนะมันไม่มีจริงซะด้วยสิไอ้เจ้ากายกิเลสแต่มันก็ควบคุมเรามาอยู่โอ้คิดว่าเราเป็นมันมันเป็นเราเลยนะคะถ้าเราไม่รู้จักเขานะคะแต่ตอนนี้พี่จุ๋มจิ๋มก็ได้รู้จักเขาแล้วแล้วก็ได้ล้างเขาออกไปนะคะจนกระทั่งมันจางคายหายไปนะคะ ค่ะอนุโมทนาด้วยค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเราจะไปที่เวียงจันทร์บ้างนะคะ ค่ะไม่ทราบว่าอาน้อยสะดวกหรือเปล่าคะ